อยากจะมีแต่ความสุขก็ทำได้นะลูกนั่นคือเจริญอยู่ในอนุสติ คือมีสติกับการเจริญ เจริญคือไม่ปล่อยให้ใจตกต่ำเลย พยายามอยู่กับลมหายใจ ขวาซ้าย พออกุศลมาสลัดอย่างเดียวเจริญอยู่ในปฐมฌาน แค่ปฐมฌานนะลูก นิวรณ์คือเครื่องกั้น เครื่องกั้นการทำความดีก็ไม่มี เจริญอยู่ในปฐมฌาน ทุติยฌาน เอาแค่ปฐมฌานก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยเลยอ่ะ ระหว่างที่เราเจริญอยู่กับลมหายใจ รู้ลมหายใจไว้ ถ้านั่งและถ้าเดินก็อยู่กับการเดิน อะไรมาก็สลัด ทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นตลอด เท่าที่เราทำได้ แต่จริงถ้าทำได้ตลอด ก็จะทำให้เราอะมีความสุขในปัจจุบัน และถ้าความสุขในปัจจุบันเกิดขึ้น แล้วถ้าเราตายจากโลกนี้ก็ปัจจุบันยังสุขเคลื่อนไปก็สุข เพราะมันเป็นสุขที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เป็นสุขที่ไม่ควรกลัว แต่สุขที่ควรกลัวก็มีนะ ก็คือเรายึดติดกับลาภยศสุขสรรเสริญแล้วมันได้ดังใจด้วย เพราะลูกทำทานมาดีใช่ไหมก็เลยได้ แต่มันก็ยังตกนรกนะ แต่พอลูกทันเนี่ยมันจะหยุดทันทีเลย ถึงแม้ลูกไม่ทำอะไร แค่เจริญสติอยู่เนืองเนือง แค่รักษาใจเป็นผู้ไม่เบียดเบียนใครลูกก็สามารถมีความสุขได้ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ทำได้ลูกแต่ต้องมีความเพียรที่ถูกต้องตามจริงในหลักของอริยมรรคในองค์แปด ทำได้ลูกขอให้สุขสมหวังนะจ๊ะ